สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับพี่แอนก็จะมาสอนทำเป็นผัดมาม่าสูตรเด็ดนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณตัว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับของน้องไซนับที่ส่งมาให้นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมา ทำให้ดูกันนะครับว่า เราใช้คำว่าผัดมาม่านะครับ เพราะว่าเป็นคำที่เหมือนคนไทยเนี่ยจะเข้าใจคำว่ามาม่าเนี่ยคือบะหมี่กึ่งบะหมี่กึ่งมันดูไม่เท่นะครับ ก็ขอเรียกว่ามาม่าละกัน ก็ วิธีทำเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายนะครับ ผัดมาม่าก็ เราก็เอามาม่าของเราเนี่ยไปลวกเส้นก่อนนะครับ ลวกให้ไม่เละเกินไปให้เส้นเนี่ยมีความเหนียว เด้งนะครับ อาจจะแบบว่า อาจจะไม่ต้องให้ถึงกับว่า นิ่มเลยก็ได้นะครับ ขอให้แบบว่าตึงๆหน่อยๆ เพราะว่า เวลาเราผัดเนี่ยจะได้ texture จะได้ไม่นิ่มไม่เละเกินไปครับ เราก็เริ่มจากใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย ใครจะใส่เป็นกระเทียม ใส่เป็น หอมใหญ่ เป็นแครอท เป็นข้าวโพดอ่อนนี่ก็ตามชอบเลยนะครับ อันนี้ก็ ผมที่บ้านเนี่ยก็ชอบกินแครอทข้าวโพดอ่อนนะครับ ก็ใส่เยอะหน่อย แล้วก็ใส่กะหล่ำปี เห็ดหอมของเราเนี่ยก็แช่น้ำแล้วก็เอามาหั่นนะครับ ให้เรียบร้อย นี่ก็ อันนี้ก็เห็ดหอมที่เราแช่น้ำไว้นะครับ แช่น้ำแล้วก็มาสไลด์เรียบร้อยแล้ว เป็นเมนูที่แบบว่าผมมั่นใจว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบ เพราะว่า ตัวเส้นเนี่ยสามารถเอาไปทำได้หลากหลายมากเลยนะครับ ก็เอาไปทำเป็นยำก็ได้ เป็นผัดมาม่ายำมาม่า หรือว่าจะทำเป็น ไข่เจียวมาม่า หรือว่า คือว่าเมนูเนี่ยติด แบบเป็นเมนูที่ท็อปฮิตเลยแล้วก็ง่ายมากนะครับ ก็มีมาม่าติดบ้านไว้เนี่ย วันไหนที่แบบว่าไม่รู้จะกินอะไรก็เอามาม่ามาทำเนี่ย ก็ได้เป็นเมนูง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นผงปรุงที่เขาให้มานะครับ จะหอมเครื่องเทศมากเลยครับ ก็ใครสนใจแบบตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าอาจจะทักเข้ามาถามกันเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็ผัดให้ทุกอย่างสุกดี เราจะผัดให้ทุกอย่างสุกดีก่อนที่เราจะใส่เส้นลงไป เพราะว่าถ้าเราใส่เส้นลงไปเลยเนี่ย ตัว เส้นของเราจะเละนะครับ ถ้าเกิดผัดนาน เราก็จะผัดทุกอย่างของเราให้สุกดี แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ นี่ก็ตามใจชอบเลย ใครจะใส่เป็นลูกชิ้นปลา เป็นเนื้อหมู เนื้อไก่ เป็น ได้หมดเลยนะครับ เนื้อสัตว์ที่ชอบ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ผัดไปเรื่อยๆ ก็หอมเครื่องเทศมากเลยนะครับ ใครจะเติมพริกไทย เติม ซอสมะเขือเทศ เติมซอสพริกอะไรก็ตามใจชอบเลย นี่เป็นผงปรุงที่เขาให้มานะครับ ผัดทุกอย่างให้สุกดี อันนี้ก็เส้นของเรานะครับ อันนี้แม่ก็ลวกไว้ให้นะครับ ที่เราใช้ในวันนี้เราใช้ทั้งหมด3ห่อ ถ้าเกิดอันนี้สำหรับกิน4คนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนกินคนเดียวเนี่ยก็ทำห่อเดียวก็พอครับ อันนี้ก็ ทุกอย่างก็สุกดี ไข่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ใครที่แบบว่ามีแบบสูตรเด็ดๆนะครับ แบบว่าแบบอยากจะมาแบ่งปันก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมี มาม่าเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้นอกจาก ที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่เส้นลงไปแล้วคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดี อันนี้ก็จะได้สม่ำเสมอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่คลุกให้ทั่วๆเนี่ย บางจุดก็จะมีแบบมีผักมีสีสันอาจจะไม่เข้ากันนะครับ รสชาติเนี่ยก็ถ้าเกิดใส่ผสมกันเข้ากันดีก็จะเวลากินเนี่ยก็จะแบบ ฟินเต็มที่นะครับ อร่อยเต็มที่เลย นี่ก็หอมน่ากินมากเลยนะครับ เราจะผัดไม่นานครับ ก็ผัดสักพักหนึ่งแล้วก็ เอาขึ้นได้เลยพร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จแล้วก็เราจะตักใส่จานกันเลยนะครับ อันนี้ก็แต่งจานสวยงามแล้วก็ตักขึ้นมาได้เลย นี่น่ากินมากๆเลยนะครับ สุดยอดมาก ก็ หิวเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็ตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาชิมให้ดูกันนะครับ นี่ก็ ร้อนๆเลยครับ แนะนำว่าให้กินเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เย็นแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยอร่อยสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าแบบจะต้องกินแบบร้อนๆแบบผัดร้อนๆเนี่ยอร่อยที่สุด หรือพอเอามาอุ่นซ้ำเนี่ยมันก็จะไม่เด้งเหมือนอย่างนี้ครับ มันจะมีความแบบมีความเละมากขึ้น นี่น่ากินมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันหน้าบ้านนะครับ
อร่อยครับ